จอดไม่ได้นะครับ คุณ จอดไม่ได้ครับ คุณ
นี่มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ฉันแค่จะจอดรถตรงนี้ ทำไมมันมีปัญหาจังเลยวะ
นี่ แกไม่รู้หรือไงว่าพวกฉันเนี่ยเป็นใครถึงได้สารแนมาไม่ให้จอดตรงเนี้ย
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าพวกคุณน่ะเป็นใคร และใหญ่มาจากไหน แต่พื้นที่ตรงเนี้ยมีกฎว่าห้ามจอด ป้ายอยู่ตรงโน้นครับ
นี่แกจะไม่ยอมฉันจอดใช่ไหม ได้ ที่แท้เนี่ย แกก็อยากได้ทิปใช่ไหม เอาไปสิ ฉันให้
นี่ เป็นแค่รปภ.อาชีพเฝ้าประตู มันก็เหมือนหมาเฝ้าบ้าน รีบเก็บเงินเนี้ย แล้วก็ ใส่หัวไปซะ พวกฉันจะจอดรถตรงนี้ ไปสิ
เอา เก็บสิ
ทำมาเป็นพูดดี ที่แท้เนี่ย ก็อยากได้เงินนี่เอง ไอหมาเฝ้าประตู
ผมขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะครับ แต่เงินเนี่ย ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ช่วยเอาคืนไปด้วยครับ และเดี๋ยวคุณเนี่ยขับรถตามผมไปที่จอดรถด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปขึ้นรถ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยว อุ๊ย หลุดมืออ่ะ นี่ก็ตั้งใจว่าจะให้ดีๆนะ อ่ะ
แต่ เป็นแค่รปภ.เนี่ย คงไม่โกรธหรอกนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
อุ๊ยแต่ ทำไมล้มแบบนั้นน่ะเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนาะ
เอ้า ลุกสิ อ้วนก็อ้วนตัวก็ใหญ่เดินก็เทอะทะ แถมยังมีกลิ่นตัวเหม็นด้วยอะ หยี สกปรก ไปสิ
เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับ
เออ คุณเป่าคะเราสองคนต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาสายกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ คุณเป่าคะคือจูมีเรื่องอยากจะเรียนคุณเป่าอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ย คุณเป่าจะ เชื่อเราสองคนหรือเปล่าอะค่ะ
เรื่องอะไรครับ คุณดูน่าซีเรียสจัง
เออ คือว่า คือ
จู แกบอกคุณเป่าเขาไปเลย เราไม่ผิดคุณเป่าเขาเข้าข้างเราแน่นอน
คืออย่างนี้ค่ะคุณเป่า รปภคุณเป่าเนี่ย เอาเหรียญไปขูดรถเราสองคนค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ ผมคงปล่อยรปภไว้ไม่ได้แล้วครับ
ทีแรกเนี่ยคุณรปภเขาก็แจ้งแล้วนะคะว่าจอดไม่ได้พวกเราสองคนเนี่ยก็ย้ายไปจอดที่ให้จอดแล้วค่ะแต่ว่าดูเหมือนคุณรปภจะไม่พอใจอะค่ะ
เราสองคนเนี่ยก็เดินออกจากรถแล้วค่ะแต่ว่าซูเนี่ยดันลืมเอกสารนะคะก็เลยกลับไปเอา ก็เลยเห็นภาพที่รปภกำลัง
ปล่อยไว้ไม่ได้ ใครอยู่ข้างนอก เข้ามาหาหน่อยครับ ครับ คุณไปตามรปภมาหาผมด่วน
คุณเป่าเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณทำอะไรลงไป คุณรู้ตัวบ้างไหมฮะ
ผมทำอะไรครับ
หน้าด้าน ก็แกเอาเหรียญมาขูดรถพวกฉันไง แล้วแกก็วิ่งหนีอ่ะ
ใช่ รถเนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลยนะ คุณเป่าคะ เรื่องนี้เนี่ย คุณเป่าต้องจัดการนะคะ
ครับ พวกคุณสองคนใจเย็นก่อนนะครับ ส่วนเรื่องรถเนี่ย เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเองนะครับ
ไม่ได้นะคะคุณเป่าแค่รับผิดชอบเนี่ยฉันไม่ยอมนะคะ ฉันว่า ต้องไล่ตัวต้นเหตุออกค่ะ
งั้นไม่เป็นไรครับคุณเป่า เดี๋ยวผมไปลาออกเองครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดไปแล้วนะคะ
นี่ แกเป็นใครยะมาสารแหน่แล้วเจ้านาย
ฉันเป็นใครเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะคะ แต่เรื่องที่คุณสองคนพูดเนี่ยมันตรงกันข้ามกันหมดเลยอะ เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นว่าผู้หญิงสองคนนี้กำลังทำบางอย่างที่โรงจอดรถด้วยค่ะ
เนี่ย หยุดพูดจาไม่พ่อยได้แล้วนะ ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีหลักฐาน ไม่มีสิทธิ์มาพูดคนอื่นแบบนี้ ทำไมอย่างนั้นเนี่ยฉันฟ้องคุณแน่
หลักฐานเหรอคะ นี่ไงคะหลักฐาน
สมน้ำหน้า ทำมาเป็นไม่รับเงินรักษากฎ นี่ถ้าไม่ติดว่าเราสองคนต้องไปคุยกับคุณเป่าแล้วก็ เจอหนักกว่านี้แน่
แล้ว ทำไมพวกเราสองคนน่ะ ต้องไปยอมไอ้ยามคนนั้นด้วยล่ะ
ค่ะ ยังไงคุณไว้ใจทีมงานของฉันได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยค่อยคุยกันหน้างานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ แกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ ที่รถพวกเราเป็นรอยเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ยามนั่นน่ะ มันให้พวกเรามาจอดรถตรงนี้ไง เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณเป่าเนี่ย ไอ้ยามนั่นน่ะโดนไล่ออกแน่
แกคิดว่าคุณเป่าเขาจะเชื่อเราเหรอ
ทำไมจะไม่เชื่อพวกเราล่ะ พวกเราเนี่ยมาร่วมลงทุนในโปรเจกต์นี้เลยนะ ยังไงคุณเป่าเนี่ยก็ต้องเลือกพวกเราแน่นอน
โหแกนี่สุดยอดมากเลยอะ ที่นี้เนี่ยไอ้ยามกับสองนั่นเนี่ย เจอดีแน่ เล่นกับใครไม่เล่นคิดจะมาเล่นกับเราสองคน
นี่ พวกคุณสองคนทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะคุณเป่า ก็รปภของคุณเป่าเนี่ยมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ฉันก็แค่สั่งสอนมันก็เท่านั้นเอง
แต่คุณจูครับ หน้าบริษัทของเราเนี่ยก็มีกฎห้ามจอดรถไม่ว่าใครหน้าไหนเนี่ยก็ห้ามจอดครับป้ายก็มี พวกคุณไม่เห็นเหรอครับรปภ.ของผมเขาทำหน้าที่ก็ถูกต้องแล้วครับ แต่พวกคุณสองคนเนี่ยไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ ผมขอไม่ร่วมงานกับพวกคุณสองคน
แต่คุณเป่าคะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ คุณเป่าช่วยแยกแยะดูสิคะ ถ้ารอบนี้เนี่ย บริษัทของคุณเป่าไม่รับโอกาสไว้ รับรอง ว่าบริษัทคุณเป่าเนี่ยล้มละลายแน่นะคะ
ไม่เป็นไรครับผมยอมให้บริษัทของผมล้มละลาย ดีกว่าร่วมงาน กับคนที่มีจิตใจสกปรกอย่างพวกคุณสองคน เชิญครับ
นี่คุณเป่า สักวันเนี่ย คุณจะเสียใจเอานะ
ไม่เสียใจหรอกค่ะ เพราะว่าฉันมาจากบริษัทเฮงๆที่จีน แล้วที่ฉันมาเนี่ยเพื่อที่จะมาหาผู้ร่วมลงทุนในไทย แล้วฉันก็เห็นว่าบริษัทของคุณเป่าเนี่ยมีศักยภาพตรงตามที่เราต้องการ ยินดีด้วยนะคะ ฉันเลือกบริษัทคุณเป่าค่ะ
จริงนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ไว้ใจทางบริษัทของเรา